ถือว่าเป็นสวนลอยที่สูงที่สุดในโลกเลยก็ได้ คือตรงนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ปักชำนะครับ พุ่นละแสน ผมขาย100พุ่นพอ รีบมาจองกันนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องของ Son and the Paek นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณก็อยู่ในช่วงของ The Paek Review โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ คงคิดถึงกันน่าดู นะครับเพราะว่าช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่ผู้คนติดตามมากที่สุดในโลกเลยนะฮะ แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวอะไรกัน ผมจะบอกให้เลยว่า เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุด เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยคิดว่าเราจะสามารถ ทำสวนสวยๆได้ที่อยู่บนถ้าอยู่บนคอนโดนะ เดี๋ยวจะพาไปดู แต่บอกก่อนเลยว่า ถ้าเกิดใครเรียนประวัติศาสตร์มาเนี่ย จะรู้ว่าที่บาบิโลนนะครับ จะมีสวนสวยๆนะครับ เรียกว่าสวนลอยบาบิโลน ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ ประมาณ 23 เมตรนะครับ ประมาณ 75 ฟุตประมาณนั้น ถ้าตีเป็นตึกเนี่ย เป็นคอนโดเนี่ย อยู่ที่ประมาณชั้น 7 ชั้น 8 เอง แต่ของผมนี่ครับ อยู่คอนโดชั้น 23 แล้วมีสวนด้วย ถือว่าเป็นสวนที่สวยกว่า สูงกว่านะครับถือว่าเป็นสวนลอยที่สูงที่สุดในโลกเลยก็ได้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกัน แต่ว่า ระหว่างนี้เนี่ย ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะปวดท้อง เดี๋ยวมา ไม่ไหวแล้ว
A few moments later.
กลับมาแล้วครับผม โอ้โห อยู่ตั้งนานแม่งไม่ปวด พอมาถ่ายปุ๊บ เอาเลย เรียบร้อย จัดเป็นหนึ่งบทเพลง โอเคครับ ทุกคนพร้อมกันหรือยัง เดี๋ยวผมจะพาไปชมกัน ส่วนที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ขึ้นหน้าขึ้นตา นอกจากสิวแล้วเนี่ย ก็มีส่วนของผมนี่แหละ ที่ขึ้นหน้าขึ้นตา เป็นชื่อเป็นสิ่งที่ ประเทศไทยควรจะเอาไปเป็นแบบอย่างนะครับ ผมคิดว่าอนาคตเนี่ย อาจจะเก็บค่าเข้าชม แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องส่วนนั้นแล้วกันนะครับ ผมจะพาทุกคนออกไปดู นี่ เราเปิดประตูออกไปก่อน นะครับ แวบ โอ้โห จ้าเสลือเกิน คือส่วนนี้เนี่ย บอกเลยผมยังไม่เคยให้ใครเข้าชมนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ผมภาคภูมิใจมาก โอ้ค่อนข้างจะร้อนนะวันนี้ ขอนั่งแป๊บ แดดก็ร้อนดู หลบแป๊บนึง คือสวนนี้เนี่ยผม ใช้เวลาออกแบบประมาณปีเกือบปีประมาณ10 เดือนได้ นะครับ กว่ามันจะเติบโตเจริญงอกงามสวยงามขนาดนี้เนี่ย ผมต้องใช้เวลาดูแลเหนื่อยมาก จนวันนี้เนี่ย มัน ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องได้ชมกันแล้ว พร้อมกันหรือยังครับ ทุกคนเตรียมตัว 3 2 1 ไปครับ สวนลอยที่สูงที่สุดในโลก ผมยังไม่เคยให้ใครเข้าชมนะครับ ใช้เวลาออกแบบประมาณปีเกือบปี นี่ สวนของเรา โอ้โหสวยงามไหมครับ ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีที่ไหนเนี่ยสวยเท่านี้อีกแล้ว คุณดู ความสวยงามของมัน ตอนนี้เนี่ยมีต้นไม้อยู่ทั้งหมด6ต้นนะครับ อนาคตเนี่ยผมซื้อมาใช้ซื้อมาเลี้ยงเพิ่มเติมแน่นอน คนรอติดตามกันเลยนะครับ คือไม่อยากจะบอกเลยว่า ถ้าที่บาบิโลนเนี่ยมีสวนลอยฟ้านะครับ ที่ประเทศไทย มีสวนลอยฟ้าที่สวยกว่า เป็นยังไงครับ สวนของผม น่าจะชอบกันอยู่แล้วนะ ใครๆดูว่าคิดว่าแม่งตาย ความจริงมันไม่ได้ตายนะ คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการ เขาเรียกว่าการผลัดใบนะครับ มันกำลังจะออกใบใหม่ ซึ่งปกติตอนแรกเนี่ยซื้อมาใบสีเขียวแหละ แต่ว่ามันถือว่าเป็นช่วงวัยเด็กของมันนะครับ วัยเด็กก็จะเป็นใบเขียว ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มโตแล้ว โตเป็นผู้ใหญ่ จะมีใบสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับผมให้ดูอีกทีนึง นี่ มันไม่ตายนะครับ ผมหยิบให้ดูเลย นี่ มันสามารถถอดออกมาได้ คือตรงนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ปักชำนะครับ เสียงเป็นอะไรเนี่ย ปักชำ เอาไว้ปักชำนะครับ นี่ เป็นยังไง ผมก็จำชื่อต้นไม้ไม่ได้เหมือนกันนะ นี่ ดูตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ไฮไลท์เลยนี่ นี่ คือตอนแรกมันตั้งตรงครับแต่ผมฝึกมันว่าเฮ้ยเวลามีคนมาเนี่ยเราต้องให้ความเคารพเราต้อง ก้มลงไปเหมือนแบบ ถอนทำความเคารพอ่ะ ต้องมี เป็นคนไทยอ่ะเราต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างนี้ เวลาเช้าๆมาผมก็จะมาฉีดนี่รดน้ำต้นไม้ครับ ทุกวัน นี้ ไหม ใครเห็นก็ว่าตาย เป็นยังไงครับ The Paek Review สวยงามอลังการมาก ถ้าอนาคตเนี่ยผมเก็บค่าเข้าชมประมาณสัก300เนี่ย300 บาทต่อคนนะครับ รวยแน่ ผมจะเปิดหุ้นใครจะมาซื้อหุ้นของผมเนี่ย หุ้นสัก หุ้นละแสน ผมขาย100หุ้นพอ รีบมาจองกันนะครับ อนาคตผมรวยไม่รู้ตัวเนี่ยพวกคุณก็อย่ามาร้องไห้นะที่ไม่มีโอกาสได้รวยกับผมเนี่ย นี่ บ๊ายบายครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Son and the Pack ด้วยนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ใครอยากให้รีวิวอะไร บอกมาได้เลยเดี๋ยวจัดให้ สำหรับวันนี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ